ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเอามานี้ น้องไส้กำลังที่มาทำ ว่างไหนครับ
เอาไปให้ผู้นี้
กับเขาเอาเข้ามานี่เขาได้กินนี่ตัว
บอลแม่เราอยู่ในแมคโครเรากินซ่า
นั่นละ
เรากินซ่า
เป็นไงท่านกำนันสำราญมณีขาวได้งบใหญ่เนี่ย ฮะท่านกำนัน ได้งบใหญ่มันบ่ท่านกำนันสำราญมณีขาวงบใหญ่
งบใหญ่อยู่ครับจะไม่พอครับ
ต้องแพ้มาอีกจัก50,000
โอ้ย หาวหมาเลย
ว่านะเลี้ยงเขาป้าเลี้ยงเขามาแต่ศูนย์ซีไอเด้คนเนาะ
แมน
เลี้ยงเขาย่างดี อันนี้ทำงานหนักเด้ เป็นสร้างทุกอย่าง มีแต่นายสร้างคนเอา คนแม่กำนัน คุณนายกำนัน คุณนายกำนันก็ได้ คุณนายกำนันก็ได้ใส่เสียงามใช่ครับ คุณนายกำนันก็ได้ใส่เสียงามใช่ เป็นไงท่านเลขา แม่ผู้ช่วยนี่ ปีใหม่ก็คือปีใหม่นี่ล่ะ เอา กำลังแต่งอยู่ วินิตงามทรัพย์เอาหมดอ่ะฝ่ายแกนซีเมนต์ท่าน นายอำเภอชินกร เย็นคง กำนันสำราญมณีขาวดึงงบประมาณมาเอา ตารุ่นท่าน ผู้ว่าไกรสอนของฉลากคนอ่ะ เดี๋ยวก็แล้ว บ่ยากครับเองวิศวกรครับเอง คุ้มเอง เราคนมางามเนี่ย
ทำไงได้มันได้เท่านี้เนาะได้งบมาเท่านี้ก็
เนี่ย
ขึ้นกำไรให้ชุมชน
ต้นนี้เราเฉียวออกโป่งเข้าไป
ไม่รู้
เนี่ยฉันบ่ออกก็กันน้ำไปนั่นแหละ
เป็นแรงปะทะด้วยกัน เราไม่เทียบไทยมันก็ไม่มีปัญหาออกไป
ฮะ
50 เมตร
ใส่ แต่มันกว้างมันเห็นง่ายเนี่ยมันแคบมันเห็นยาก ใครอยู่มันบ่มีน้ำไหลแล้วล่ะ
น้ำไม่ไหลแล้วน้ำมันนิ่ง
น้ำนิ่ง
ไปโรงเรียน
เดี๋ยวนายอำเภอ นายอำเภออาจจะมาหมดไหนบุจะเฝ้า
มองแดงไหม
เอาวินิตงามสับคนน่ะแคท320ลุยนี่ตัวสุดท้ายครับเก็บมาแล้ว4ตัวอยู่บ้านกำนัน เบิ่มประจักษ์ศิลป์2ตัว อยู่บ้านทม1ตัวนี่ตำบลบ้านหว้าท่านกำนันสำราญมณีขาวเป็นคน ถึงงบมากขอกับท่านนายอำเภอชินกรแก่นคน นายอำเภอชินกรแก่นคงครับสายแข็งสายบูสายทำงานเอา นายอำเภอเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อเอา ผลมาแต่ศูนย์ซีไอ อันนี้กักเก็บน้ำเพื่อได้ใส่ ทำให้ทำหน้า การเกษตร เอา
เดี๋ยวได้อีกครับผมว่า
เดี๋ยวให้มันน้ำมันขาด
เป็นไงดีบ่ ดีบ่ครับ
ดีครับดี
ใส่หน้าพอผู้ใหญ่อยู่ใส่
พูดผมฝากไปคุณบ่ได้เกี่ยวกัน
เอา บ่ได้น้ำตัวหัน
น้ำบ่เข่าบ่ได้
ของกำนันกับบ่ได้น้ำ โอ้ย
มีแต่น้ำจุกคอ
เออ
ดินดำมีไป ดินดำมีไป
ดินดำน้ำซุ้มบ่มีดอกบ่ขายดินดำ
บ่ขายดินดำ
หาแต่ดินแดง
เออหาแต่ดินแดง
ก็สิ
เอาเฮ็ดห่วยก่อนเฮ็ดห่วยก่อน
น้ำออกฟังนี่ก็สิออกมึงนั้นหน้าหมอรุ่นแล้วมีทออยู่นั่น
เอา
นั่นหน้าหมอรุ่น แล้วหมอรุ่นยังง่วงกับท่านแล้วเดี๋ยวนี้แต่ว่าที่สิ่งเตียนจังได้จังอันเสียศูนย์
ฮัลโหลครับ ครับมื้อนี้ว่า
ถามเนี่ยว่า
อันนักค้านั่น
เจ้าเดี๋ยว
มานับรถให้ผมเนี่ยเด้อครับแต่ว่าผมก็เฮ็ดฝายนำอยู่
ก็รอด
แต่ว่าเฮาว่างบ่โบมื้อนี้ ฮะ เราว่างไหม ไม่คือ นับแล้วผมก็ให้เขาเกียรติแล้วก็ พักไว้ก็ได้หรือยังไงเดี๋ยวค่อยมาดู ฮะ แต่ผมเทไว้จะให้มานับให้ก่อนถึงจะเขียนครับครับ ครับครับ ครับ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  เอาลงมือแล้วใส่สีแล้วแล้วสวัสดีครับผมเดี๋ยวแล้วสีไทยเบิ่งอีกทีนึง อัปเดตไว้ ครับเอา นี่ปูนใส่กันแล้ววะนี่ น้ำก็อยู่ในห้วยนะ น้ำก็ไม่ได้เอาอยู่ไกลหรอกเอาอยู่นี่เลย โอ้ดีใช่ปะ อาจไม่คือมีแต่ผู้แห้งๆแท้ มีแต่ผู้แรงดีๆตัวนี้ ปูนสวัสดีครับสวัสดีครับเอา โอ้ยแผนกเอาปูนเอามาจากร้อยแล้ว
200ครับ
200เอา
มา
แก้วรุดเสียพะนะวะ
เรียกอยู่เนี่ยเราเนี่ยเรา
เอา ถ่ายรายการนี่ละ
ลงยูทูบแบบ
เนี่ย
ถามโลกรู้ซอย
ฮะ ช่อง หจก.น้ำสีลงเรื่อง
เดี๋ยวมึงไปกดติดตามเดี๋ยว
เราได้แผนกกดติดตามมันบ่ เอา นายอำเภอมาบ่มื้อนี้เมื่อวานเรามาอยู่
มาอยู่
ฮะมาบ่บ่น่ะ โอ้หนุ่มรอติ <laughs> อยู่ไสอยู่ตำบลไหนเด้เอามีแต่อยู่ขอนแก่นหมดล่ะ อำเภอเมือง17ตำบลเนาะ โอ้ วินิจงามทรัพย์ลุยยาง นี่ลูกสุดท้ายแล้ว ลูกนี่ก็แล้วหมดแล้ว4ลูกแล้ว นี่ลูกที่4ไป ท่าน นายอำเภอเราดึงงบประมาณมาเด้ ได้จาก ศูนย์CI มาเฮ็ดซอยเอา คลุกเข้า ที่ดินใส่กับปูนแกนซีเมนต์ วินิจงามทรัพย์ เอาจังน้อยก็ได้กินข้าวเที่ยงอีกตัวนี่แม่นอนอยู่นี่ฮะ นอนอยู่นี่หลายๆจังน้อยก็ได้กินข้าวเที่ยงอยู่ กำนันออกมาไป
ออกมาแล้วครับ
ออกมาแล้ว
ครับผม
ท่านกำนันสำราญมณีขาว ดึงงบมากับนายชินกรจันคงท่าน ผู้ว่า ท่าน ได้สอนกองฉลากเราก็เกษียณแล้วล่ะ โอ้ไง ลูกสุดท้ายลูกนี้ก็แล้วแล้วบัดนี้สบายแล้ว
สวัสดีครับ
ลูกนี้แล้วก็สบายแล้ว
ฟังเพลงบ่ครับ
ฮะ
สิร้องเพลงฟังเพลง
นี่
แล้วโปรดติดตามรับชมครับ
<laughs> เสี่ยวเพียงไร
หัก หัวใจเจ้าเด้ออีหลา
โอ้มันธรรมดาตัวนี้ไหม
หัก คำว่าสู้มาด้วยกัน
<laughs>
บ่มีเจ้าประคองบ่มีน้องมือนั้น อายคงบ่มีมือนี้ มองย้อนทางที่สองเราผ่าน มีร้าวรานเป็นชาติชีวิต อยู่กับการดิ้นรน
โอ้สิได้ให้ฮะ
เหมือนว่าปานกุจี
สิได้ให้จันสลามาเด้นี่
ยอด
<laughs> มาคอมเมนต์เนาะ
มาฮอดมือนี้จังได้ เหงื่อที่น้องบ่ทิ่มบ่ปา ในห่วงเวลาที่อ้ายลำบาก คอยยืนความเป็นตาหักถึงเจอเรื่องหนักๆก็ยังรับไหว ไอ้เคยเป็นคนหักสู้ๆที่อ้ายเป็นผัวที่บ่เอาไหน เจ้าก็ยังอยู่ให้กอดแต่สองคนเฮาก็รอดมาได้ หากอ้ายหักหัวใจเจ้าแฮ
โอ้ได้นักร้องนำแล้วบ่เนี่ยโอ
คร้
สุดยอดัเลย
บรับฟังรับชมผมครับ
แสดงว่านักร้องนำตัวนี้แหมเมื่อคืนนี่ก็คุ้มงานหมอลำอยู่หมดคืนมื้อนี้เจอนักร้องโอ้ยแสดงว่าเอาไปร้องตั้งเมื่อคืนนี่
เบิดแล้วพอดีรับรอง
เมื่อคืนนี่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเรามีวงบ้านน้องบัวดินมีไหม วงผู้ใหญ่บ้านไหม มาร้องให้ผู้ใหญ่บ้านอยู่หมดคืนเมื่อคืนนี่เป็นจั่งใด เอาลงอีกเดีย อันนี้แกนมันทีนี่โอ้แกนมันเอา ว่าน่ะโอ้ย เอาลงมองไหนก็ได้แต่ว่าให้ลงซื้อนี่ละ เอา มาจาก โอ้ไม่ได้ โอ้เอาไป ลบเขมรได้เป็นหยังฮะเอาไปลบเขมรก็สิชนะเมื่อเนาะแบกปูนเจ๊งปะนี่ <laughs> ได้เหรียญกล้าหาญพอดีกลับมา โอ้เอา วิธีเฮ็ดแกนซีเมนต์ครับ ของงบประมาณของอำเภอ นี่ก็ขนดินเข้ามานี่ว่ามันหน่อยได้งบประมาณจาก ได้กี่เป็นเอียงอ่ะ ของฮิตาชิอันนี้เพิ่นเปลี่ยนเป็น บริษัทใหม่อีกแล้ว แต่จีเป็นนิชินเป็นฮิตาชิ วินิจงามทรัพย์กำลังสิเฮ็ดแกน ความแข็งแรง มาจากศูนย์ พักคอยกำนันนี่ ไปทำกับเขาอยู่กับแม่กำนันเอากับคุณนายแล้ว พอขึ้นกับคุ้มงานกันฮอดตี 2ตัวนี้กลับบ้านก็เกือบตี 3กับสารวัตรเยี่ยวฝ่ายปกครองตำบล ว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นทั้ง13หมู่บ้านนำโดยท่านกำนันสำราญมณีขาวอันนี้สวเสมสารวัตร เยี่ยวแพทย์ประจำตำบลมันว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเนาะ ตรงนี้ต่อไปก็ดี กักเก็บน้ำได้สะดวกสบายเอา เป็นงามทรัพย์ของรถมาจาก อำเภอเมืองมาจากกองร้อยอส งบประมาณ ต่อไปมองนี่ก็น้ำอืดบ่อยากส่งกับหน้า สนีน้อยตัวนี่แม่หน้าสนีน้อยนี่เน่าสมัยเก่าชั่วมือเป็นของหนองแน่น สนีเอา สวัสดีครับผมนอนหลับ เอาพอนะมิกปูนใส่กันเรียบร้อยเอา มิกไปเรื่อยๆมิกไปเรื่อยๆ โอ้ สิเฮ็ดแกนมันมึงเนี่ยเอา มิกไปเรื่อยๆข้างบนทหารนอน หลับมาแล้วนะเดี๋ยวก็ขนปูนลงไปอีกรอบเอา ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ทหารพรานนอนหมดแล้ว มีแต่ทหารพรานนอนหมดแล้วอ่ะพอมันพักเที่ยงแล้ว พักเที่ยง
ใกล้เที่ยงแล้วบ่
พักเที่ยง เอามันจังโมงเหรอเส้นได้เที่ยงเหรอแต่ว่ามันใกล้แล้วจังน้อยก็ได้กินข้าวอีกด้วยจังโมง เอาเพิ่งจะ5 โมง เอามิกปูนใส่กับดินก็เลยเป็นแกนซีเมนต์เดี๋ยวเอาเหล็กมาเดี๋ยวเอาผ้าใบมาใส่กัน มิกเข้าเอาลูกที่4เด้นี่ ลูกสุดท้ายเดี๋ยวหางบประมาณมาอีกเจ้านายเราจะหางบมาอีกเอา จดจัดจดจัดเอาใกล้แล้ว เป็นไดบานนี้ได้ดีแล้วผู้หน้าอยู่เทิง หน้าอยู่ล่างบ่ปานใดได้หน้าอยู่เทิงนี่สบาย น้ำบ่อึดป่าบ่อึด
ว่ากำนันสิปิดช่องกันอยู่ซั่น
ปิดกับปิดหลายบ่ได้
ฮะ
ย่ำนั่นมันบ่มีคนเปิดห้วยที่ขาด ต้องปิดแค่ได้บ่หลายๆแผ่นถ้าปิดเมื่อนี่อันตราย
บ่ ก็มึงที่ปูนอัดเลย
เทปูนอัดต้องเบิ่งระดับน้ำเด้ถ้าน้ำมาแห้งนี่เฮ็ดให้ลำห้วยขาดเลยเด้
เดี๋ยวจักแล้ว
อันนี้หลายๆมองเลยเด้เพราะว่าย่ำมามันเฮอะไหม้มาแม่นบ่
เออ
มีคนดูแลนี่ขาดหลายลูกเลยเด้ที่ผมไปเฮ็ดนี่
ว่าอันนี้
พอส้นของเฮามันเป็นดินทราย
เฮอะมากมิแต่ซุ่มเฮาเหรอดึงออก
แต่มีผู้ดูแลได้ มองอยู่แจ้งน้ำต้นกรมชลรอหน้าไอ้นั่นเฮ็ดแล้วมันต้องมีคนเปิดประตูน้ำปิดน้ำเลยนี่เพิ่นมีที่ราคา10 ล้าน ให้จักเครื่องงานในเด้อ <laughs> ให้ไปอยู่น้ำแน่ที่เฮ็ดรีสอร์ท
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
<laughs> เสียใหญ่นี่จังน้อยก็เกษียณแล้วสบาย
เกษียณแล้วดิ
เกษียณแล้วดิ
เออบางนึงหั่น
โอ้บ่เอิ้นมาร้องเพลงนำแม่เนาะ ไปที่พาไปร้องเพลงกัน
เกษียณแล้วเกษียณแล้ว
เดี๋ยวไปร้องเพลงอยู่หน้าเด้อ
เออ
ไปขี่ใส่หน้าให้น้ำแน่วะนะ <laughs> คนฮักกันเนาะเอา
ไป ครับ เกษียณแล้วเกษียณบาง้หันละ
โอ สบายแล้วสบายแล้วเอา สิไปหาหมู่กันมาเนี่ยสวัสดีครับผม
ไปไปไป
ครับเอาใกล้สิแล้วแล้ว เดี๋ยวก็แล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วคนนะ ฝายแกนซีเมนต์ นี่ใส่ผ้า ปูปันกลมชนอย่างดี ใส่ผ้าแล้วก็ตอกไว้แล้วก็ดีเท ปูนลาดใส่บริเวณนี่โอ้เครื่องสูบน้ำ ห้ามซับของผู้ใดวะของกำนันวะ เอาบริเวณนี่ นำโดยท่านชินกรเกียนคงในอำเภอเมืองขอนแก่น คนนะเฮ็ดไกลแล้วไป รถแมคโครจอด รอ เก็บงานเอาใกล้ประสบความสำเร็จแล้วครับ โอ้พาเลียที ตอกแล้ววันนี้ก็เที่ยวปูนมาเท ลาด โอ้ฝายสูงอยู่ตัวนี้ไหม เก็บน้ำหลายๆอยู่ บริเวณนี้ครับเอา ฝายแก่นซีเมนต์ใส่งบประมาณ บ่หลายแต่ว่าได้คุณภาพ อย่างดี พอเป็นอย่าง งบบ่หลายเลยครับนี่ แต่ว่ากักเก็บน้ำได้บริเวณนี้เอา โอ้จวดจัด นายสร้างกำลังเตรียมลงมือ <laughs> ตอกเป็กตอกเป็ก ใส่มาแล้วใส่พ่อบ่นี่ มันคือกองน้อยแท้ เอาดินอยู่นั่น เหลียก็เที่ยวไว้แต่ใส่คางหอยด้วย เอา ดินิดงามสับสั่ง มาดำบ่อันเนี่ย บริเวณนี้เอา ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว ครับเอา ก็เฮ็ดฝายแก่นซีเมนต์แล้วเรียบร้อยท่านนายอำเภอก็มา ตรวจกับท่านกำนัน ศูนย์ CI เพิ่นก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้เอา สิท้ายอัปเดตพุ่นผู้เจ้าของหน้าดูแลเอาเด้อบัดนี้ เจ้าของหน้าดูแลเอาเพราะว่าสิได้ใส่น้ำใส่
สิมีแต่เฮาเนี่ยละเบิ่ง
เพราะว่าบ่มีแรงถ้ามีน้ำ
ดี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 
<laughs> ครับครับครับ เอา นี่ผมมาแล้วแล้วแคลเซียนึงเลยไหม มันมาคุกแล้วมัน
เสียอยู่ซื่อนี่ตัว
น็อต หลุดเสียเลยน้ำหาบ่พอ
ขวดหาก็บ่พอ
ขวดหาบ่พอแล้วผู้ซอยหน่อยก็มาอ้อมเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเมื่อนั้นนายมาว่าย่านนั้น คุ้ยงวบลงไปเหยียบก่อนนะ
ก็ยังหมู
ทหารมันจะใส่มา
ทหารเด็ทหาร
ทหารหลง
รับจอบเอาแล้วเรียบร้อยต่อไปก็ทา ใส่น้ำลำห้วยน้อยครับนี่ลำห้วยน้อย อยู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นตำบลวันวาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนำโดยท่านกำนันสำราญมณีขาว
บ่แม่ง
แล้วก็ท่านชินกรเจียนคง ท่านผู้ว่าไกรสอนกองฉลากเราก็เกษียณแล้วแต่ว่างบประมาณ ติดค้างสิเฮ็ดแต่ปีกายนี่เด้ เฮ็ดแต่ปีกายมันเฮ็ดบ่ทันน้ำมา งบติดค้าง4ตัวแต่อันนี้ตัวสุดท้ายแล้วเรียบร้อยแล้ว เสียแต่ บริษัทไอ้ บอกโอโม่อิหยังแต่จีเป็นฮิตาชิเพิ่นเป็นคนให้งบประมาณมาเอา ขอบคุณหลายๆเอาท่านเอ้ยเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับหจก.นามศรีรุ่งเรือง ทำแล้วแล้วผู้ซอยหน่อยมาอ้อมหัวไปก่อนกันง่วกันคุ้ยซ้ำ มาตรวจงาน เอา ผู้เจ้าของหน้าก็ดีๆดูแล้วแล้วบัดนี้
เดี๋ยวเบิ่ง
ขยะอยู่นี่
เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา
ที่ได้เอาคอที่ได้เผาตัวดอก
บ่ยากดอกบ่ยากดอก
ช่วงนี้เผาได้ แต่ว่าถ้าอีกจักหน่อยเผาอะไรมันสิบักพี่เอ็มมีหยังอีกพี่เอ็มมาอีกเอา แล้วเรียบร้อยเอาบัดนี้มีแต่สี มอบงานให้ผู้หน้าไก่นี่ล่ะใส่ดูแลรักษาซอยกันเอาสวัสดีครับผมฝายแกนซีเมนต์4ตัวที่ทำ เสร็จเรียบร้อยครับผม